อากาศบ้านคอยตอนเศ้ามันกระยะสีเย็นๆนินดแม่น18องศาพอดีตื่นมาและสดซื่อสดซื่นเมื่อนี่ค่อยกระชิม,มานึ่งข้าวเขา้เขาไก่น้อยเสียงขวงหอมๆแซบๆนึ่งข้าวอยู่บ้านคอยแม่นกับเจ้าบบได้ไซหวัวเพิ่นกระไซหายข้าวแบบโบราณเอานึ่งข้าวกินแล้แม่นแซ่ นุ่มอ่อนดีปันยังระหว่างที่รอท่าให้เข้าสุกเฮาก็มัดจี้สลีเพื่อมันเหลืองอ้อยห้อยนั่งเฝ้าตะไฟอุ่นๆอันนี้ยังบบแม่นข้าวซากินหองท้องซืซึเมื่อนี้ข้าวซาของค่อยแม่นใบามาเผ็ดปลาเค็มกับปิ้งซีลกักกนนอค่าเบอร์มันกอกมันกอ,อันนี้มันไปหักยู่สวนไม่เท่าเมืองมาเมื่อกี้ชอบพอดีเป็นตาซ่บสุดเจ้าเอิญข้าวไก่น้อยาบมาเผ็ดปลาเค็มสุดยอดอยู่ฮะอยู่บ้านค่อยแม่นฝนตกทุกมื้ออันนี้แหละเขาเอินว่าเสียงขวางดินดำน้ำซึม เห็นเด็กน้อยนี่ละค่อยกะคิดหดสมัยค่อยอย่างน้อยตอนค่อยอย่างน้อยหันบวน้ําอยู่ก็เลยแม่นค่อยกะอยู่หันชีวิตตอนนางน้อยอยู่บ้านนอกบ้านนาน,นี่ละแม่นม่วนแฮงสุดเจ้าเอย้ยถนนหนทางอยู่บ้านค่อยกะสิปเป็นประมาณนี้แหละกะสิมีภูมิผาหลายแดน้อยนึงค่อยฮับประกันว่าผู้เลอได้มาสัมผสัสอากาศอยู่เสียง,งสุดเจ้าจิตติดอก,อกติดเจอจนลืมบ้านเกิดสุดเจ้าเ็ว